เรื่องราวประวัติศาสตร์ การปฏิวัติรัฐประหารตอนที่2นะครับ เมื่อลูกหลวงชั้นเอกฝ่ายเหนือ พร้อมทั้งสถาปนาพระธิดาคือ พระสวัสดิราช ขึ้นเป็นพระวิสุทธิกษัตริย์ แล้วพระราชทานแด่พระมหาธรรมราชา ให้เป็นพระมเหสี แต่ในพระทัยของพระมหาธรรมราชานั้น ฝักใฝ่อยู่กับพม่า คราวหนึ่ง พระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุตคือพระเจ้าชัยเชษฐาที่มีราชสารมาเพื่อขอพระราชธิดาไปเป็นพระมเหสี เพื่อพระราชอาณาจักรล้านช้าง และพระราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาจะได้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน ในการส่งพระราชธิดาครั้งที่สองคือไปยังกรุงศรีสัตนาคณหุตนั้นปรากฏว่าพระมหาธรรมราชาส่งข่าวไปยังพระเจ้ากรุงหงสาวดีให้ส่งกองทัพมาชิงตัวไปในระหว่างทาง พระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุตทรงโกรธจะยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลก แต่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงห้ามเสีย ด้วยทรงกลัวเกิดศึกกับพม่า ด้านพระศรีสินพระราชโอรสองค์เล็กของสมเด็จพระชัยราชาธิราช ประสูติแต่เจ้าแม่หัวศรีสุดาจันทร์ ซึ่งขณะผู้ก่อการไว้พระชนชีพด้วยทรงพระเยาว์และได้ผนวดลี้ภัยการเมืองอยู่วัดมหาธาตุคิดก่อการขบฏโดยขอเลิกจากพระสังฆราชวัดป่าแก้วไพร่พลของพระศรีสินสามารถเข้าตีได้ถึงเขตพระราชฐานถึงขั้นตะลุมบอนกัน พระศรีสินสิ้นพระชนในขณะครองสมณเพศ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงสอบสวนได้ความว่าพระสังฆราชวัดป่าแก้วเป็นผู้ให้เลิกรับสั่งให้ประหารชีวิตเสีย สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงเจริญพระชนมายุ 59 พรรษา ทรงพระราชดำริว่าพระองค์เองทรงพระชราภาพแล้วจึงเวนคืนราชสมบัติแก่พระราชโอรส คือพระหินทราธิราช ขณะนั้นพระชนมายุได้ 25 พรรษา ส่วนพระองค์ก็ย้ายไปประทับที่พระราชวังหลัง ทรงเป็นพระเจ้าหลวงคือที่ปรึกษาแก่องค์พระมหากษัตริย์องค์ใหม่ แต่การของราชสมบัติของพระมหินทราธิราชมิได้ราบเรียบ เพราะพระมหาธรรมราชาแห่งเมืองพิษณุโลกได้แผ่อิทธิพลลงมา โดยไม่ได้เกรงพระทัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระหินทราธิราชจากการย้ายเจ้าเมืองต่างๆ ต้องได้รับความเห็นชอบจากพระมหาธรรมราชาเสียก่อน มิเช่นนั้นก็จะแทรกแซงขัดขวางมิให้สมเด็จพระหินทราธิราชกระทำการได้โดยสะดวก สมเด็จพระหินทราธิราชเคยคบคิดกับพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุตให้ยกกองทัพมาตีเมืองพิษณุโลกแล้วกองทัพกรุงศรีอยุธยาจะตีขนาบ แต่แม่ทัพของสมเด็จพระหินทราธิราชนำความลับไปทูลแก่พระมหาธรรมราชา พระองค์จึงมิได้มีจิตใจฝักใฝ่กับพม่ามากขึ้น ทรงขอให้พม่าช่วยตีกองทัพพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุตส่วนกองทัพเรือของกรุงศรีอยุธยาก็ถูกกองทัพเมืองพิษณุโลก เผาทำลายเสียยับเยิน ในส่วนขององค์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ หลังทรงสละราชสมบัติแล้ว ไม่นานก็ทรงผนวดดำรงสมณเพศตามพระราชนิยมส่วนพระองค์ โดยผนวดณวัดราชประดิษฐาน ฝ่ายเสด็จพระมหินทราธิราชทรงเห็นว่าจะครองสิริราชสมบัติบริหารราชการต่อไปไม่ได้ ทั้งศึกพม่า ทั้งอิทธิพลของพระมหาธรรมราชาแห่งเมืองพิษณุโลก จึงเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมราชนกนาถกราบทูลให้ลาสิกขาออกมาเสวยราชสมบัติเป็นครั้งที่สอง ต่อมาพระเจ้าตะเบงชเวตีแห่งกรุงหงสาวดีด้วยความรู้เห็นของพระมหาธรรมราชาแห่งเมืองพิษณุโลกได้ยกกองทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยา ล้อมอยู่ได้3 เดือนสมเด็จพระเจ้ามหาจักรพรรดิก็เสด็จสวรรคต ระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ทั้งสองครั้ง รวม 22 ปีเศษ สมเด็จพระหินทราธิราชจะด้วยเต็มพระทัยหรือไม่ก็ตามได้ครองสิริราชสมบัติอีกครั้งหนึ่งเป็นหนที่สอง ทั้งๆที่ข้าศึกคือพระเจ้าตะเบงชเวตีพระเจ้ากรุงหงสาวดี ล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่นั้นสมเด็จพระหินทราธิราชก็ไม่ได้ใส่พระทัยที่จะทำสงคราม การป้องกันกรุงศรีอยุธยานั้นพระองค์ทรงมอบให้พระยารามรับผิดชอบสมเด็จพระหินทราธิราชทรงมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งคือพระเจ้าลูกเธอพระองค์ศรีสวลักษณ์ซึ่งสนพระทัยในการสงคราม สั่งย้ายกำลังทหารเพื่อป้องกันกรุงอยู่เป็นประจำโดยมิได้เทิดทูนให้พระราชบิดาทรงทราบ ทำให้สมเด็จพระหินทราธิราชทรงหวาดระแวงโปรดเกล้าให้สำเร็จโทษพระราชโอรสเสีย กรุงศรีอยุธยาต้องกลอุบายของสมเด็จพระมหาอุปราชาแห่งกรุงหงสาวดีและพระมหาธรรมราชาแห่งเมืองพิษณุโลก ต้องเสียกรุงครั้งแรก สมเด็จพระมหาอุปราชาและพระมหาธรรมราชานำสมเด็จพระหินทราธิราชเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงหงสาวดีณพระพรากลางสนามรบ ทรงหมอบกราบถวายบังคม สุดท้ายพระเจ้ากรุงหงสาวดีนำพระองค์ตามเสด็จกลับกรุงหงสาวดีด้วย แต่สมเด็จพระหินทราธิราชทรงประชวรระหว่างทางและสวรรคต พระเจ้ากรุงหงสาวดีทรงกริ้ว โปรดให้ข้าแพทย์ชาวพม่า มอญ และไทย ผู้ถวายการรักษาพยาบาลเสียทั้งสิ้น 11 คน และโปรดให้ส่งเครื่องราชูปโภค พระสนมนางกำนัน คืนมายังกรุงศรีอยุธยาเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก นั้นตรงกับปีมะโรง พุทธศักราช 2099 เมื่อจะเสด็จกลับด้วยมีชัยเหนือกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระเจ้ากรุงหงสาวดี ทรงสถาปนาให้พระมหาธรรมราชา เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไป ได้โปรดให้ขุนนางผู้ใหญ่ และนายทหารชาวพม่า อยู่กำกับราชการจำนวนหนึ่ง ขณะนั้น พระมหาธรรมราชาทรงเจริญพระชนมายุได้ 54 พรรษา ในระหว่างราชการมีศึกสงครามกับพม่า เชียงใหม่ และเขมรหลายครั้ง พระองค์ทรงได้พระราชโอรสสองพระองค์คือนเรศวรและพระเอกาทศรส ทรงเป็นกำลังสำคัญในการทำสงคราม พระมหาธรรมราชา โปรดเกล้าให้พระนเรศวรประทับที่เมืองพิษณุโลกและพระราชวังจันทร์เกษม กรุงศรีอยุธยาเพื่อแบ่งเบาพระราชกรณียกิจ ขณะเดียวกัน การประทับที่เมืองพิษณุโลกเป็นการระแวดระวังและผูกหัวใจเมืองเหนือมิให้กระด้างกระเดื่อง สมเด็จพระมหาธรรมราชา เสด็จสวรรคตเมื่อพระชนมายุได้ 76 พรรษา ทรงครองราชย์ 22 ปี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงครองราชย์สืบสันติวงศ์ พระองค์มีพระชนมายุได้ 35 พรรษา พระองค์ได้พระราชทาน ราชาภิเษกพระเอกาทศรสเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์ที่สอง ซึ่งเป็นรัชกาลเดียวกันในกรุงศรีอยุธยา ที่มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ในเวลาเดียวกัน แบบแผนเช่นนี้มีขึ้นอีกครั้งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้ทรงพระราชทานพระบวรราชาภิเษกแด่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ให้เป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงพระราชดำริว่า พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระชะตาแรงนัก และเป็นที่นิยมนับถือในหมู่คนตะวันตกและคนรุ่นใหม่ในขณะนั้น แต่ในกรณีของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว จะแตกต่างกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กับสมเด็จพระเอกาทศรสด้วยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตก่อน ในขณะที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จสวรรคตก่อนพระมหาอนุชา ตลอดรัชกาลพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ทรงทำสงครามโดยตลอด ปีมะโรง พุทธศักราช 135 ขณะพระชนมายุ 50 พรรษา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประชวรขณะยกกองทัพไปตีเมืองตองอู โดยได้เสด็จผ่านเมืองกำแพงเพชร เมืองเชียงใหม่ และเมืองฝาง และทรงประชวรสวรรคตระหว่างนั้น สมเด็จพระเอกาทศรส จึงอัญเชิญพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กลับมายังกรุงศรีอยุธยา และราชาภิเษกพระองค์เองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ นอกจากพระราชสงครามแล้ว สมเด็จพระเอกาทศรส ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจหลายประการ กล่าวคือ ทรงให้สถาปนาวัดวรเชษฐาราม มหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดอรัญญวาสี ทรงสร้างพระไตรปิฎก พร้อมทั้งอรรถกถาฎีกา อนุฎีกาเสร็จบริบูรณ์ ทั้งทรงกำหนดอัตรานิตยภัตที่กัลปนาสงฆ์ทั้งคามวาสีและอรัญวาสี ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเรือขบวนพยุหยาตราที่หัวเรือเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ทรงออกพระราชกำหนดส่วย อากร ขนอนตลาดให้เป็นที่แน่นอน พระราชกรณียกิจที่สำคัญประการหนึ่งคือ ทรงสร้างความสัมพันธ์ทางการค้ากับประเทศญี่ปุ่นอย่างจริงจัง มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอาวุธยุทโธภัณฑ์ซึ่งกันและกัน ญี่ปุ่นต้องการปืนใหญ่จากกรุงศรีอยุธยา ซึ่งกรุงศรีอยุธยาซื้อมาจากประเทศยุโรปอีกทอดหนึ่ง กรุงศรีอยุธยาต้องการเสื้อเกราะจากญี่ปุ่น พ่อค้าและนักแสวงโชคชาวญี่ปุ่น ได้เดินทางมาขายที่กรุงศรีอยุธยากันมากนับพันคน และกระจายไปถึงปัตตานี นครศรีธรรมราช เมืองทวายด้วย สมเด็จพระเอกาทศรส ทรงมีพระราชโอรสสองพระองค์คือ เจ้าฟ้าสุทัศน์ ซึ่งได้รับสถาปนาเป็นพระมหาอุปราช และเจ้าฟ้าศรีสวภาค ซึ่งประชวรพระยอดเสียพระเนตรข้างหนึ่ง ต่อมาเจ้าฟ้าสุทัศน์ พระมหาอุปราช ทรงให้น้องโปรดให้คัดคนออกจากราชการจำนวนมาก สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงตรัสถามว่า เป็นขบถหรือเจ้าฟ้าสุทัศน์ทรงเสียพระทัย ที่สมเด็จบรมชนกนาถเข้าพระทัยผิด จึงทรงเสวยยาพิษ กระทำอัตตวินิบากกรรมสิ้นพระชนไป อันยังความโศกเศร้าพระราชหฤทัยเป็นที่ยิ่งแก่สมเด็จพระเอกาทศรส และทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา7 ปีก็สวรรคต เจ้าฟ้าศรีสวภาค จึงเถลิงถวัลย์ราชสมบัติสืบสันติวงศ์ทรงพระนามว่า สมเด็จพระศรีสวภาค ยุวกษัตริย์ ครองราชย์ได้ไม่นาน พระพิมลธรรม วัดประดู่ทรงธรรม เป็นผู้คงแก่เรียน มีวิชาทั้งพุทธศาสตร์และไสยศาสตร์ ได้ลาสิกขาจากสมณเพศ รวบรวมพล ได้บุกรุกเข้าไปในเขตพระราชฐาน จับสมเด็จพระศรีสวภาคสำเร็จโทษเสีย และปราบดาภิเษกตัวเองขึ้น เป็นพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่า พระเจ้าทรงธรรม ครั้งนั้นกองอาสาญี่ปุ่นไม่พึงพอใจในพระเจ้าทรงธรรมที่จับยุวกษัตริย์สำเร็จโทษ และสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ได้เข้าจับกุมพระเจ้าทรงธรรม ถึงในพระราชมณเฑียรสถาน พระองค์ได้พระมหาอมาตย์เข้าช่วยเหลือไว้ได้ ไพร่พลกองอาสาญี่ปุ่น และพ่อค้าต่างพ่ายแพ้หลบหนีออกจากกรุงศรีอยุธยาไปยังนครศรีธรรมราช ปัตตานี และมะละกาจำนวนมาก แต่ก็ยังมีชาวญี่ปุ่นอีกจำนวนหนึ่งที่มิได้รู้เห็น ซึ่งคงยังทำการค้าและรับราชการกับพระเจ้าทรงธรรม พระมหาอมาตย์มีความดีชอบ ได้รับพระราชทานเลื่อนบรรดาศักดิ์และตำแหน่งเป็นพระยาศรีวรวงศ์ ผู้สำเร็จราชการในพระราชวัง และได้เลื่อนเป็นเจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์ที่สมุหพระกลาโหม ตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา กล่าวว่า บิดาของพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์เป็นพี่ชายของพระราชมารดาของพระเจ้าทรงธรรม เพราะฉะนั้นกล่าวอย่างสามัญพระเจ้าทรงธรรมกับพระเจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พระราชกรณียกิจ ประการหนึ่งของพระเจ้าทรงธรรมคือทรงสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทเมืองสระบุรีตามที่พรานบูรแจ้งข่าวมาและเสด็จนมัสการเป็นประจำ โดยทรงสร้างพระตำหนักระหว่างทางเสด็จด้วยและเป็นราชประเพณี ที่พระมหากษัตริย์องค์หลังๆ จะเสด็จนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี พระเจ้าทรงธรรมมีพระราชโอรส ตามที่ปรากฏในพงศาวดารสามพระองค์คือ พระเชษฐาธิราชกุมาร พระพันปีศรีสิน พระอาทิตวงศ์ เมื่อพระองค์ทรงประชวรและเสด็จสวรรคต เจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์ในฐานะอัครมหาเสนาบดี จึงยกพระราชโอรสองค์โตคือ พระเจ้าลูกเธอ พระเชษฐาธิราชกุมารให้ทรงครองราชย์ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเชษฐาธิราช แต่เนื่องด้วยทรงพระเยาว์ยังไม่บรรลุพระราชนิติภาวะ เจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์จึงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน <coughs> ในขณะเดียวกันนั้น พระพันปีศรีสิน พระราชอนุชา ซึ่งคาดหวังว่าจะได้ราชสมบัติ เมื่อผิดหวังจึงหลบหนีไปเมืองเพชรบุรี เพื่อให้เจ้าเมืองเพชรบุรี ซึ่งเป็นพระญาติช่วยเหลือ แต่เจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์สั่งการให้พระยาศรีหราชเดโช และพระยาท้ายน้ำตามจับพระองค์ได้ระหว่างทาง และเสด็จสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ตามราชประเพณี เจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์มักใหญ่ใฝ่สูง ทำตัวเทียมพระเจ้าแผ่นดินหลายประการ เมื่อมารดาถึงแก่กรรม ก็จัดงานยิ่งใหญ่ และขุดศพน้องชายขึ้นมาบำเพ็ญกุศล ประดุจดั่งศพเจ้านาย บรรดาขุนนางน้อยใหญ่ต่างไปร่วมงานกันคับคั่ง ทำให้ขาดเข้าเฝ้าสมเด็จพระเชษฐาธิราช ทำให้ทรงกริ้วและตรัสคาดโทษเจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์ถึงตาย เจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์ปรารภความน้อยเนื้อต่ำใจ กับขุนนางใหญ่น้อยทั้งปวง บรรดาขุนนางต่างเห็นใจ จึงสนับสนุนให้เจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์ ยกกองกำลังเข้าสู่พระราชมณเฑียรสถาน และจับสมเด็จพระเชษฐาธิราชสำเร็จโทษเสียพร้อมทั้ง พระราชชนนี บรรดาขุนนางต่างขอให้เจ้าพระยากลาโหมศรีสุริยวงศ์ขึ้นครองราชย์แต่เจ้าพระยากลาโหมปฏิเสธ จากนั้นได้ยกให้พระราชานุชาคือ สมเด็จพระอาทิตยวงศ์ขึ้นครองราชย์ เรื่องราวการปฏิวัติรัฐประหารยังมีอีกมากมาย โปรดติดตามในตอนที่ 3 ครับ